กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Asean Vision ในช่วงพลวัตอาเซียนค่ะ สัปดาห์นี้ขอนำเสนอเรื่องของมหกรรมการแสดงเรือนานาชาติ ณ ชายหาดเมืองพัทยา และการโชว์ศักยภาพในการเป็นจุดจอดเรือยอชต์ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งในภูมิภาค ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี คือสถานที่ที่ได้รับการขนานนามจากชาวต่างชาติว่าไทยริเวร่า ซึ่งคำว่าริเวร่านี้หมายถึงชายหาดที่สวยงาม ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ดังนั้นการให้คุณค่าเมืองพัทยาว่าเป็นไทยริเวร่า คือการชื่นชมว่าเป็นเมืองชายหาดที่สวยงาม ดึงดูดสายตาของนักท่องเที่ยว ไม่ต่างอะไรกับหาดริเวร่าแต่ทว่าอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในฐานะเมืองชายหาดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร พัทยาถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยนอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างโรงแรมที่พักระดับ 5 ดาว ร้านอาหารห้างสรรพสินค้าและสนามกอล์ฟ พัทยายังมีมารีนาหรือจุดจอดเรือเดินสมุทรที่ถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาค เมื่อเร็วๆนี้หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในเมืองพัทยา ร่วมกันจัดงานมหกรรมเรือนานาชาติ งานโอเชียนมารีนาพัทยาโบ๊ทโชว์ 2013 ด้วยความพยายามที่จะผลักดันให้งานนี้กลายเป็นงานประจำปีที่ดึงดูดนักเดินเรือจากทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเดินเรือในอาเซียนให้เข้ามาใช้บริการ
คือที่ Ocean Marina Yacht Club เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเมืองพัทยาที่เราภาคภูมิใจ เพราะว่าเรามีมารีนาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จอดเรือได้ 300 กว่าลำในปัจจุบัน แล้วเราก็มีโครงการที่เราจะขยายท่าจอดเรือเพิ่มอีก เพราะว่าก็มีแนวโน้มที่ทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือแม้กระทั่งต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยเองเนี่ยก็หันมานิยมการเล่นเรือมากขึ้น การเล่นเรือเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของแพง เพราะว่าถ้าเทียบอัตราค่าใช้บริการหรืออัตราค่าจอดเรือที่ Ocean Marina Yacht Club พัทยาเนี่ยอัตราค่าบริการนี่ถูกกว่าที่อื่น แล้วก็ถูกกว่าฮ่องกงสิงคโปร์ ถูกกว่าทุกที่ในอาเซียนเนี่ย บางที่โอเคว่าอาเซียนบางที่เนี่ยจะถูกกว่าเนื่องจากว่าเขาได้รับการ support จากภาครัฐบาลไม่ใช่เป็นของเอกชน แต่ถ้าเทียบโดย มารีนาใหญ่ๆในเอเชียด้วยกันเนี่ยค่าใช้จ่ายของเราก็ยังถูกกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ เจ้าของเรือเนี่ยก็มีเริ่มทยอยมาจากทางฝั่งฮ่องกงก็มีแล้ว เนื่องจากว่าทางฝั่งนั้นเขาก็เต็ม แต่เราเนี่ยก็ยังมีศักยภาพที่เราจะขยายท่าจอดเรือออกไปได้
ขณะที่การแข่งขันด้านธุรกิจการเดินเรือในอาเซียน แม้สิงคโปร์จะเป็นคู่แข่งที่สำคัญ แต่ในอนาคตประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจ ก็เตรียมลงชิงส่วนแบ่งในธุรกิจการเดินเรือเช่นเดียวกัน
สิงคโปร์ก็จะมีท่าจอดเรือหลายที่ฮ่องกงก็มีค่ะถ้าตอนนี้ประเทศจีนก็เริ่มมีท่ามีมารีน่ามากขึ้นนะคะแต่พี่ว่าในประเทศจีนก็อาจจะต้องรออีกสัก 3-5 ปีเนี่ยพี่ว่าเขาอาจจะมีมารีน่าใหญ่กว่าเราก็ได้
การเดินเรือและการต่อเรืออาจจะเป็นกิจกรรมของผู้ที่มีฐานะดี แต่ในทัศนะของชองโอบรี เจ้าของอู่ต่อเรือชาวฝรั่งเศส ซึ่งทำธุรกิจในเมืองพัทยามานานนับ10 ปีก็มองว่า ในอนาคตการเดินเรือจะมีค่าใช้จ่ายที่คนทั่วไปสามารถจับต้องได้ โดยการล่องเรือจะกลายมาเป็นกิจกรรมทางเลือก ผู้ใช้บริการไม่จำเป็นต้องมีเรือยอชต์ไม่ต้องเสียค่าดูแลเรือ แต่สามารถซื้อทริปการท่องเที่ยวในรูปแบบของ one day trip หรือการเช่าเรือ เพื่อสัมผัสกับความสนุกสนานของการเดินเรือ และเมื่อเปิดประชาคมอาเซียนการเดินเรือหรือกิจกรรมการพักผ่อนบนเรือสำราญ ก็จะยิ่งคึกคักมากยิ่งขึ้น เพราะประเทศต่างๆ ทั้งในยุโรปและนักเดินเรือจากอีกซีกโลก ก็จะต้องการมาสัมผัสกับประสบการณ์การเดินเรือในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นภูมิภาคที่น่าจับตามองมากที่สุด หลังการรวมเป็นประชาคมอาเซียน ในช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศสัปดาห์นี้จะเป็นหัวข้ออะไรไปชมกันค่ะ
เนื่องจากว่านับจากปีนี้ไปนะคะก็เหลืออีกเพียง 24 เดือนเท่านั้นนะคะเราก็จะต้องเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในวันที่ 31 ธันวาคม 2558 แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ในการเตรียมตัวของประเทศไทยนอกจากความรู้พื้นฐานที่ให้กับประชาชนคนไทยแล้วกรมประชาสัมพันธ์โดยที่ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้มีนโยบายให้เราจัดโครงการสัปดาห์อาเซียนโดยใช้ชื่อทีมว่า We Are ASEAN นะคะ ทั่วทั้งประเทศเลยค่ะโดยจัดทั้งหมด 9 ครั้งด้วยกันครั้งแรกเนี่ย ก็อยู่ที่นี่ค่ะหน้าสถานีรถไฟหัวลำโพงเหลืออีก 8 ครั้งเราก็จะจัดในปีหน้านี้โดยที่จะจัดไปตามจังหวัดต่างๆที่เป็นที่ตั้งสำนักประชาสัมพันธ์เขตของกรมประชาสัมพันธ์นะคะหรือเมืองอื่นตามความเหมาะสมท่านที่สนใจสามารถเข้ามาชมที่เว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์ได้นะคะ www.prd.go.th ค่ะเราก็มีข้อมูลข่าวสารการประชาสัมพันธ์ ประชาคมอาเซียนเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านต้องการที่จะทราบรายละเอียดของการจัดงานของทุกเขตนะคะก็ขอเชิญได้มาชมที่เว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
และทั้งหมดก็คือรายการ Asean Vision ประจำสัปดาห์นี้นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการรวมถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของเราชาวอาเซียนส่งมาได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะรวมถึงอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมรายการ Asean Vision ย้อนหลังนะคะคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube และค้นหาคำว่า AseanVision TV ค่ะและกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะทุกๆวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำ 19 น.ถึง 19:30 น.ทาง มีเดีย news Channel วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน ลากันไปด้วยเกร็ดอาเซียน สวัสดีค่ะ
ในบรรดาธนบัตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน สิงคโปร์มีธนบัตรใบที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกครับ คือใบละ 10,000 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ 240,000 บาทไทยค่ะ
เธอคือวันเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือวันเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน แม้ว่าโลกจะร้อน